แล้วสิแซ่บบ่ น้ำซุปแซ่บไหม สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องครับ FC ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องชายหล่าChannel ครับเมื่อนี้ผมเห็นร้านหนึ่งครับ เขาเขียนว่าบะหมี่เกี๊ยวยักษ์ครับ วันนี้แล้วเรามา ลองซิมเบิงครับว่ามันจะได้หลายหรือว่าแซ่บส่ำใดครับ ตอนนี้ร้านมันอยู่ตรงข้าม เซเว่นนะครับโนนสมบูรณ์ครับ บะหมี่เกี๊ยวยักษ์เดี๋ยวลองไปสั่งซื้อบ้างครับ มีเมนูให้เลือกหลายครับ เย็นตาโฟ ตั้งแต่30 บาท50 บาท60 บาท เกี๊ยวยักษ์นี่จักบาทครับ
อันชุดละ40จ้ะ
ชุดละ10
ได้7โต50 9โต ฉันเข้าสิกินแบบก๋วยเตี๋ยวน้ำตกแล้วเพิ่มเกี๊ยวยักษ์ข้าวละ5 บาท แบบบางที่ไอ้กินก๋วยเตี๋ยวที่น้ำตก
ผมสั่งเป็น มีเหลืองเกี๊ยวพิเศษแล้วก็ใส่น้ำ ต้มยำน้ำข้นนะครับมาลองเบิ่ง สวัสดีครับ สวัสดีกันอีกรอบหนึ่งนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องชายหล่าChannel ครับเมื่อนี้ ได้มีเกี๊ยวครับ เขาเขียนว่าเกี๊ยวยักษ์ครับ ต้มยำน้ำข้นๆเลยครับ หอมขนาดเลยครับ เกี๊ยวคำใหญ่ๆเขาว่า เกี๊ยวคำโต เครื่องแน่นครับ เนื้อนี่แน่น แน่นปักเลยละเนื้อนะ มาครับแซ่บๆเหมือนกันพี่น้อง คำมีแต่หมูครับหมูเต็มเลยซิมมาก่อน คำแรกมันสิแซ่บบ่ น้ำข้นดี แซ่บครับ ถือว่าบ่ผิดหวัง ซิมเส้นครับเส้นคำใหญ่ๆคือเก่าครับ คำใหญ่ๆครับ จัดว่าเด็ด เกี๊ยวใหญ่เลยครับ เต็มปากเต็มคำ น้ำซุปแซ่บไหม จัดว่าเด็ดครับผม จังไดก็ฝากกดไลค์กดแชร์ กดคอมเมนต์เป็นกำลังใจด้วยครับ สำหรับแฟนคลับ FC เก่าๆใหม่ๆครับ วันนี้สวัสดีครับ